ไอการหารเลขใหญ่ๆแบบนี้มันมีวิธีคิดที่แบบเร็วๆที่คล้ายกับการใช้เวทมนต์เลยล่ะลองมาดูกันนะเราจะต้องเอาตัวหารเนี่ยมาเขียนแบบนี้ก่อนก็คือตัวหน้าเรียกว่าตัวหารหลักแล้วตัวหารรองเนี่ยให้เขียนไว้ข้างบนแบบนี้จากนั้นเราจะแบ่งตัวตั้งเป็นสองส่วนให้เรานับจากตัวขวามาแค่หนึ่งแล้วก็ขีดเส้นไว้แบบนี้หลังจากนั้นให้เราเริ่มหารตั้งแต่ตัวแรกก็คือเก้าเอาตัวหารหลักคือแปดไปหารก็จะได้หนึ่งเหลือเศษหนึ่งก็ให้ใส่หนึ่งไว้ตรงนี้แล้วให้ใส่เศษหนึ่งไว้ข้างหน้าเลขหลักถัดไปซึ่งก็จะอ่านได้ว่าเป็นสิบเจ็ดหลังจากนั้นให้ใช้ตัวหารรองมาคูณกับผลหารตัวที่แล้วหนึ่งคูณหกได้หกแล้วเอาไปหักออกจากสิบเจ็ดก็จะได้สิบเอ็ดใส่สิบเอ็ดไว้ข้างล่างตรงนี้หลังจากนั้นเราจะหารสิบเอ็ดตัวนี้นี่แหละด้วยตัวหารหลักก็คือแปด สิบเอ็ดหารแปดได้หนึ่งเหลือเศษสามก็เหมือนเดิมก็ใส่หนึ่งไว้ข้างล่างแล้วใส่สามไว้ข้างหน้าของเลขถัดไปก็จะกลายเป็นสามสิบเอ็ดหลังจากนั้นเหมือนเดิมเอาตัวหารรองคูณกับผลหารตัวที่แล้วหนึ่งคูณหกได้หกเอาไปลบออกจากสามสิบเอ็ดก็จะได้ยี่สิบห้าเอาไปเขียนไว้ตรงนี้ยี่สิบห้าหารด้วยแปดก็จะได้สามแล้วเหลือเศษหนึ่งใส่สามไว้บรรทัดผลหารเหมือนเดิมแล้วก็ใส่หนึ่งไว้ข้างหน้าเลขถัดไปก็จะกลายเป็นสิบแปดทีนี้ถ้าเราทำซ้ำสเต็ปเดิมก็คือเอาตัวหารรองมาคูณผลหารของตัวที่แล้วหกคูณสามได้สิบแปดเมื่อเอาไปลบออกจากสิบแปดก็จะเห็นว่าได้ศูนย์เส้นขั้นแบ่งตรงนี้คือบอกเราว่าเมื่อเราถึงไอ้ส่วนสุดท้ายเนี่ยผลลบที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเศษนั่นเองดังนั้นข้อนี้ผลหารก็คือหนึ่งร้อยสิบสามหารลงตัวนั่นเอง
ทีนี้ถ้าใครอยากมีเมาส์ gaming แรงๆ ลื่นๆ ไว้ใช้มูลค่า พันสี่ร้อย กว่าบาทเนี่ย เดี๋ยวรอฟังกติกาท้ายวิดีโอ
คราวนี้มาดูการหารแบบมีเศษกันบ้างเหมือนเดิมเขียนตัวหารหลักกับตัวหารรองไว้แบบนี้แบ่งเส้นขั้นไว้จากตัวขวามาหนึ่งเนื่องจากหนึ่งหารด้วยเจ็ดไม่ได้ก็ใส่ศูนย์แล้วเหลือเศษหนึ่งใส่หนึ่งไว้ข้างหน้าเลขถัดไปแบบนี้ต่อมาก็เอาตัวหารรองคูณผลหารตัวที่แล้วศูนย์คูณสามได้ศูนย์เอาไปลบออกจากสิบเอ็ดก็ยังเหลือสิบเอ็ดอยู่ดีสิบเอ็ดก็จะเป็นตัวถัดไปที่เราต้องหารสิบเอ็ดหารด้วยตัวหารหลักก็คือเจ็ดได้หนึ่งเหลือเศษสี่ก็ใส่หนึ่งแล้วเขียนสี่ไว้ข้างหน้าเลขถัดไปแบบนี้เหมือนเดิมก็จะต้องปรับเลขโดยการเอาตัวหารรองมาคูณผลหารตัวที่แล้วสามคูณหนึ่งได้สามเอาไปลบออกจากสี่สิบเอ็ด ก็จะเหลือสามสิบแปดเขียนไว้ข้างล่างแบบนี้สามสิบแปดหารด้วยเจ็ดก็จะได้ห้าแล้วเหลือเศษสามก็เขียนห้าแล้วใส่สามไว้ข้างบนแบบนี้ก็จะกลายเป็นสามสิบเอ็ดเหมือนเดิมตัวหารรองคูณผลหารตัวที่แล้วสาม ห้า สิบห้าเอาไปลบออกจากสามสิบเอ็ดได้สิบหกดังนั้นสิบหกก็จะต้องเป็นเลขถัดไปที่เราต้องหารสิบหกหารด้วยเจ็ดก็จะได้สองเหลือเศษสองก็ใส่สองไว้ที่ผลหารแล้วก็ใส่สองตัวข้างหน้าของหลักถัดไปแบบนี้เหมือนเดิมเอาตัวหารรองคูณผลหารตัวที่แล้วสาม สอง หกเอาไปลบออกจากยี่สิบเอ็ดได้สิบห้าดังนั้นเศษก็คือสิบห้านั่นเองสรุปคำตอบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองเศษสิบห้า